สวัสดีครับ พบกับผมมาร์คนะครับจากเพจ Land's Mark ที่ดินสวยนะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับ ที่สวยมากๆนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณกำลังจะมองหาที่ดินที่ไม่ใช่แค่ที่ดิน แต่คือสินทรัพย์แห่งอนาคต นี่คือหนึ่งในทำเลที่หายากที่สุดของจังหวัดนครนายก และคุณไม่ควรพลาดด้วยนะครับ นี่คือที่ดินเอกชนแปลงแรกที่อยู่ติดกับเขตของเขื่อนขุนด่านปราการชล ด้านหนึ่งอยู่ติดกับคลองส่งน้ำจากเขื่อน น้ำไหลตลอดทั้งปี หน้ากว้างของที่ดินติดน้ำประมาณ 150 เมตร อีกด้านหนึ่งติดลำธารที่ไหลมาจากน้ำตกนางรอง แนวที่ดินที่อยู่ติดกับน้ำยาวประมาณ 260 เมตร นั่นหมายถึงว่าที่ดินแปลงนี้อยู่ติดกับน้ำรวมประมาณ 400 เมตรนะครับ ที่ดินมีน้ำล้อมรอบทั้งสองฝั่ง ให้บรรยากาศเป็นส่วนตัว และก็หายากมากๆในปัจจุบันนี้ ด้านหน้าของที่ดินอยู่ติดกับถนน4เลน หน้ากว้างประมาณ 150 เมตร การเดินทางสะดวก รถเข้าออกได้ง่าย ที่ดินเป็นที่สูง น้ำไม่ท่วม แม้กระทั่งฤดูน้ำหลาก วิวเปิดโล่ง บรรยากาศดี เหมาะสำหรับการพัฒนาเป็นรีสอร์ทหรู private villa หรือ wellness ระดับพรีเมียม และโครงการอสังหาริมทรัพย์ระดับพรีเมียมด้วยเช่นกันนะครับ และสามารถต่อยอดทำเป็นจุดลงเล่นน้ำที่มีกิจกรรมทางน้ำที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการล่องเรือ ลานกางเต็นท์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเป็นอย่างมากนะครับ ที่ดินในลักษณะนี้ไม่ใช่ทำเลที่หาได้ทั่วไปนะครับ ยิ่งเป็นแปลงเอกชนแปลงแรกที่อยู่ติดกับเขื่อนขุนด่านปราการชลแล้วก็คุณค่าของที่ดินเพิ่มขึ้นตามเวลา และนี่ไม่ใช่แค่การซื้อที่ดินนะครับ แต่มันคือการถือครองมูลค่าในอนาคต ขนาดที่ดินรวม 30 ไร่ พร้อมที่งอกอีกประมาณ 10 ไร่ รวมทั้งหมด 40 ไร่ ขายยกแปลงครับ ราคา 225 ล้านบาทโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนทันที ตรวจสอบแนวเขตชัดเจน ถูกต้องตามกฎหมาย เหมาะสำหรับนักลงทุน และผู้ถือครองสินทรัพย์ระยะยาว ลองจินตนาการถึงรีสอร์ททำเลระดับ luxury ริมน้ำนะครับ พูลวิลล่าระดับ high-end ที่หันหน้าเข้าหาธรรมชาติ หรือโครงการเพื่อการพักผ่อนสำหรับกลุ่มลูกค้าพรีเมียม ทำเลนี้สามารถต่อยอดมูลค่าได้จริง โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อย ที่ดินแปลงเดียวทำเลดีที่สุดของนครนายก สนใจติดต่อคุณมาร์คที่เบอร์ 0659942929 เบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและไลน์ครับ สามารถนัดเข้าชมพื้นที่จริงได้นะครับทำนัดกับผมล่วงหน้า 1 วัน แล้วคุณจะเข้าใจว่านี่ไม่ใช่แค่ที่ดิน แต่คือสินทรัพย์แห่งอนาคตที่แท้จริง